ที่สนิทกับอาจารย์ชอบเรา
ทางเข้า Allotment
เดินที่นู่นจากที่นู่น เขามีวิธีการสอนที่แบบก็ได้นะอย่างนี้คือข้อสอบไม่เยอะอะ แต่แบบว่าวันหนึ่งเขาเอา pathway มาหนึ่งอันหนึ่งแผ่น วันละ pathway ก็คือ print pathway มาให้ดู pathway แบบประมาณ
นี่ก็คือพื้นที่ที่
Shading signaling ร่องเร็วอะไร
แปลง
slow เนี่ย
ที่เขาจัดสรรให้กับ คนในชุมชน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ปลูก เนาะ
ก็คือสามารถเข้าใจ pathway แบบว่าต้องไปซับซ้อนกับใครรู้ว่าเขา
อ่า แต่ละแปลง
เขาคิดรู้กัน
ที่เห็น
pathway pathway วันที่ pathway
นะก็คนละ ดูดูไปก็ประมาณสักแปดคูณแปด
น่าจะเรื่อง
หกคูณหก ตารางเมตร มีทางเดิน แต่ละแปลง
ดูแต่อุ่นไม่เลย ไม่หรอกคิดมากหนาวก็หนาวกลัวอะไรก็พกของเหมือน ก็พกไปเลยอยู่ในรถไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่ได้ถือ พรุ่งนี้ไม่ต้องไม่ต้องขนของอะไรไปขนขนแต่อุปกรณ์ทำงานใช่แล้วก็อยู่ในรถถ้ามันหนาวอยู่ในรถไม่ต้องร้อนอยู่ในรถถ้ามันหนาวก็เอาไปด้วย
เนี่ยแปลงแต่ละแปลงที่ ทำกัน ก็ ดีต่อ
แต่ที่ไม่ได้
สุขภาพและใจ
เดินเยอะมากกับฝรั่งเดินเดินเป็นเดินหลายโล